สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกระหน่ำแจ็คปังสุดรับสมัครงานรวดเดียวสามตำแหน่งหลังเปิดช่อง ยูทูบ ได้ไม่นานเรียกว่าเป็นขาขึ้นของนักแสดงสายฮาเฉลิมพลทิคำพรธีระวงศ์หรือแจ็คแฟนฉันเลยจริงๆหลังเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนสองห้าหกสี่หนุ่มแจ็คผันตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์ครั้งแรกในชีวิตแบบฉายเดี่ยวไม่มีทีมงานและผู้ช่วยแต่อย่างใดกับรายการขอของดาราซึ่งตอนนี้ช่อง ยูทูบ มาถึงเทปที่สิบสองแล้วแม้ที่ผ่านมาจะมีกระแสดราม่าก็ตามแต่กระแสตอบรับกลับถล่มทลายไม่แพ้กันซึ่งล่าสุดแจ็คแฟนฉันได้ประกาศรับสมัครงานรวดเดียวถึงสามตำแหน่งโดยเผยว่าช่องแจ็คแฟนฉันเปิดรับสมัครงานมาเป็นแนวร่วมประจำสามตำแหน่งหนึ่งตัดต่อสองตากล้องสามประสานงานคุยถูกคอรับมุกกันได้ถูกใจรับเลยทักมาที่ Direct Message ไอ จี ของแจ็คแฟนฉันมาลำบากด้วยกันครับสนใจทักมานะครับพร้อมเบอร์โทรศัพท์ด้านเหล่าคนบันเทิงอย่างนักแสดงหนุ่มซันประชากรเข้ามาแซวมีทีมงานละเว้ยในขณะที่ไอซ์ณภัชรินทร์ลูกสาวของนักคอมชวนชื่นเข้ามาคอมเมนต์สมัครได้ไหมคะรวมถึงบรรดาแฟนคลับเข้ามากระหน่ำถามเรื่องสมัครงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ